โดยสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วพี่น้องยามคำคำครับช่องสาวนางเบาวมุงคือเก่าแล้วพี่น้องตอนนี้กัเฮากำมาเห็ดสืบต่อเห็ดกินเนาะชิเห็ดยังไงดีชาวนางสบายดีพี่น้องอันนี้วัดทีหั่นเป็นเป็นผู้ซอยแม่หั่นพักให้แม่คือเก่าได้ซอยหั่น สบายดีพี่น้องสุมองสุบอนสุคูสุคนเด้อมื่อนี้น่ะสิมมั่ม,มกปลาไว้เสร็จผ้าขับหมกปลาคอยใหญ่พี่น้องเลยชทำแขนบางมุงนี่แหละทักตน,กนต่อหมกปลาส้นเดบ้าเห็ดผู้เดียวกับบ่อไรไปเอิญอภีอโน่มาสวยเลยกาหลายคนอยู่เนอทั้งนอกอะ เดี๋ยวเามาเบิ่งทังนอกกันกามาเบิ่งทังนอกนะพี่น้องวันนี้กาคนอยู่ทั้งนอกกับพี่น้องเองเหยังแน่นินี่กัน แนะม่ลูกอ่อนเลาลูกมาตากลมเมนนี้กั <c oughs> เาบเอาข่าคอยยังเอาข่ายงอันีเข่ามาาต้มนี่ขาบัืดินขาไปตองบ่ขาไปตองกับมักเอดินเลย สวัสดีปะลุงสัสดีคกะลุงน้องพาใส่ทั้งนี้ก็ต้มไนทถั่วพี่น้องต้มไนทถั่วฮะเขาต้มมัดอันนี้ก็ต้มข้าวโพดนะ ทางนี้ก็เลือกพักพี่น้องมาทางนี้อีกเลือกพักกลับมาทางนี้อีกพี่น้องกะเห็นยังอันนี้ใช่ไหมที่ห้อต้ม ว่าซิงเห็ดยังทางนี้อันนี้กำลังจะกินสมเขานจะเห็ดเบี้ยไปกินสมไปกินอันนั้นเนาะกำลังง่นไปกินเบี้ยพี่น้องกินแฟนโออิชิตันโออันนี้มีแต่แฟนตาอะไรแฟนผมอยู่ใส่เนาะเป็นแม่บ้านแม่เลื่อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ทุกเนตาแปนผมไม่มีเยวไข่ก็ไม่แต่ไม่แสนอร่อยใร้เป็นรโปรอีกแล้มดนะแต่โฆษณาตัวเอง้กอตใครายกต้องโฆษณาเขาต้องบอกว่าเขาต้องบอกว่าเขาเป็นเป็นเป็นไ้ก่อนเลยทุกอย่างเป็นหมดเลยคราเราแต่ไปทุก ฉันไม่เป็นค่ะได้ค่ะมันเามนี่อยบเ่ป็นนะคะเป็นอยู่นะคะดาดีเพราะเป็นทุกอย่างมีหนอยลูกชาวนาลูกใน้อเกิดยีบันอโมงกับข้าก็ทำเป็นบางอย่างเดียว่นเชาวนาไดเกิดยีบันไหนนาฬิกาเ่เกิดยีบันนาฬิกา คนละบ้านทใช่ไหมคนละบ้านได้วันอเมิกากับวันอเมริเาท่านั่งนี่ลูกล้มเนาะยิงคนเดียวเดียวก็มีแต่ผู้ชายเกิดมาเป็นผู้หญิงพ่อแม่มีลูกสี่คนมีไก่บ่าวซิงพ่อแม่กซ์ใช่อันนี้มันเป็นผู้หญิงหนาที่เป็นผู้ชายเป็นเลยลงมาแต่งทีดตีกันจมต่ำจมต่ำเลยสี่ลูกสี่ชายลงมาได้ว่าสี่คนวะ ว่าควบซ้าละมาแต่ซ้ำเนาวมชาาวนาไมู่ <Biden Luc> <ic> ้ชาวหลั้็วเกแม็กเนาะลงเนาะนี่แหละลงมาวันกี้เว่าเป็นยิงคูกันใช่ป่แม็กนี่วนั่นัน้ำบุนาเป็นเพือนบอแม็กจะลงมาเติเอาสามคนิงคูเดียวแม็กจะลงมาเพิ่นขึ้นไปเน้ำาอยู่เพื่อนเพิ่นออก มายืนในหน้าห้องจับซองจับซองอยู่ว่้สาวยู่นอบ่แมกขึ้ดพ้อช่างมาน่ของมอน้ะนี่นะคนลงมี่นอจะเกิดมาแช้่ขนาดลงนี่น่าตาขนาดนี่นอะคุมต้านโ่ลงตัวเอง่ะ เราไปล้เต <sm art> ี้ยเจียมันยังยมันเนีนอนไดพี่น่อยหมากแม็กเนี่ยไม่กลับก่อนเนียนนอนนะแต่แขมันแลกเหนียนมาขู่กับธนาขุนยิงแม็กก็ล้ส้หล้มาเลยไสล้หนาตาดีเกิดมาเจ้าเนาะยากนี่้าจจะได้นะพังหุ่น ลมผัดจะสิพิลเลยผัดลมไปเนาะย่างย่างแม็กย่างผัดลมนมาแซวแม็กนแม็กแม็กเดี๋ยวนี้เด <descript> ี <League S 1> ๋ยวลมสิผัด

มันหลดขววุ่น้เราแตกิน้อะไรพ่อนีเรียนเริ่มอันน้แวใช้จอดชวนใช้ยอยจ้งก้ใ้มนจอดครลางเนาะตาไปถิ่มเนี่ยน้ำกดเนกล้วยเนาะหยอมมันกินข่ามันกินอย่าี้เยใช้กวยน้ำพี่ับตัวหอยพอดีเอยกรดัี่เนาะ ทางแม่เพ well. ิ่นเห็ดย evet> ังทางมาเบิงทางแม่พี่น้องจักเพิ่นมกยังถับไปต้องอยู่อ่ะวับมกปลา่้นพี่น้องเลยต้มคักเน่บอลนี่ตัมแ้วสูตรของแม่มีแต่แบบนี้ อย่างอร่อยที่นาาคานะแซ่ห,ห <c oughs> กปลาคอยใหญ่พี่น้องเลยอแะไวพี่น้องวันนี้โควิดเข้ามาอันนี้แน่นอน มูวบเมืองอยู่เมืองไทยอโต๊ะพัฒนาเดี่นหัวเดียวนะน่าโจกัมาบนี้มาห่อกระต้มมาโจสบายดเน่แข่งูวะ้เก่งเกงม ต้กะตอไปปลาเห็ดีเห็ดชีกี็ชีกจะเพี้ยนไหมมันจะต้มนันนะน้ยมันแบบปลาหแล้วเห็ดเลยช่ด้วยตาอัใจไมเท่ามันจะต้มง่ายอต้มแบบใหม่พี่น้องเลยแล้วลูกแฝสีเดียวเดียวพ่อเลยลูกใครขมูคอยดิ ได้ช่องเถือกในชามค้นพ่อคนเด้อต่อต่ออีกเลยเบิ้งหอนี่คือว่าพวกเด็กเขาโคบกันเนาะพวกเขาน่ามักมากันเด่อนะจ๊ะต่อต่อมาดูแบบนี้เร่องนั้นเลยมาเจอทีนล่งกับต้นอันไหนเมตรเมตรโอ้ยเป็นนะเฮ้ยคันนมันต

กินข้าวี่่มากินต้ามีเขาอกินเต้ามีกลยกินเต้ามีกล้วยหลไยๆงไป่ไปย่างไห่อกรเนาะข้าบพ่อข้าวอีบใครของากินขาได้ไปเดียได้เนาะทอมไปเนี่ยมไปชบแม่ลานยาเย็นเนี่เจ้าขาโคเะฮยฮะโคอะไรยนย่าเยนยนนะ้อันนี้เก็บมาแล้วช่ยี่ว่าย ทำแ่ได้ป่เป็เลยค้งไเนี่ยเป็นนะต้องเป็นนะเอานอยเนี่ยน้ยบอเอานต่อนเอากอนอยมาห้่อยนได้่ะเจ้นอยู่ป่านอยู่แวกนโมก่เอาะบหนึไม่สองแกันด้เองเอาง้อนั้น ไปขีดกับไผ่นั่นแหละแล้วปัดดคือบราชามบาทยัง้บาทนึเชื่อนี่รั้งก็บที่ซองพี่น้องไงขี้เงาเท่นี้่านะวาของ้าวันบนแล้วของมึงบนีนะแมนของกูได้สั่ไวามีแอบอางพี่น้องนี้ ได้เลย้กตเนาะขี oh. ้ป๊อป่ตัวเป็ <hop. S 2> uh ่ง oh. ข uh ้ oh. ือ oh, ห uh ้างที <by> ู่อ <s tirar S 2> ันนี้ห่านห่านสมิวเอาเอาเกิดอาเอามาให้แล้วก็ไปกูเดบ่ากันโอ้จพวกไปบวช้ กลแล้วเลยพี่น้องของวาจนลงต้ันโอ้ยิงกีบเดียวอีกองาโจนี่ง่ายไว้นะสีมกั่เืขาเปลียนแล้วเขาเปลี่ยนยี่ห้อใส่กันเยอะแทนส่นยว่้อกรตยเนี้กะต้มกะกต้มเขาใหม่ทซีเซ่เราตรต้องเขาเนาะเนขาเขาต้องเนี้อมันจังปูแปลกตาเน่ะ ช่เออเอาทงงาไหเบิ่งเอาทังงาเไพจเอาทางีลเหเนียนหมูแกะเนี่ได้ื่อเพื่อเอค่น้ท่าน้บเลยเน้นทา้งงาเหรอเนีนทังงาขี้บนเน้ยนแกะสีประมาณนี้เลยนะพี่ต้องห่อกะต้มกะต้มมัด กันอยกันหลายๆคนนะพี่น้องจังแล้วไอเพราะว่าให้มันทันมื่นเช่าเนาะจากคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับค่กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามหับชมคลิปของเฮาต่อๆไปนะพี่น้อง ขอบ,บุนขอบคุณลวงนาเด้อพี่น้อง